ร้อยเก้าสิบเอ็ด จากนั้น บริษัทสินไทยจำกัดได้ทำการปรับปรุงศาลาเฉลิมไทยให้เป็นโรงมหรสพ และเปิดการแสดงครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ด้วยเรื่องราชันผู้พิชิต จากนั้น มีการแสดงละครของคณะต่างๆสลับกันเรื่อยไป จนความนิยมละครลดน้อยลง โรงมหรสพศาลาเฉลิมไทย จึงได้เปลี่ยนมาเป็นโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ด้วยภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่องรุ้งสวรรค์ Rainbow Round My Shoulder โรงภาพยนตร์เฉลิมไทย ยังเป็นผู้บุกเบิกฉายซีเนมาสโคปจอใหญ่ยาวกว้างที่สุดเป็นแห่งแรกในประเทศไทย และยังเป็นผู้ริเริ่มภาพยนตร์ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ซีเนรามาเลนส์เดียว ภาพยนตร์สามมิติใช้แว่นโพลารอยด์สวมขณะชม จากวันนั้นถึงวันนี้ศาลาเฉลิมไทย มีอายุได้ประมาณ สามสิบสี่ ปี บัดนี้ถึงกาลเวลาแล้วที่ทางราชการจะต้องทำการรื้อถอนอาคารเฉลิมไทย เพื่อก่อสร้างพระพลาพิธีต้อนรับอาคันตุกะของรัฐบาล และประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามโครงการปรับปรุงเกาะรัตนโกสินทร์ อีกไม่กี่วันข้างหน้าอาคารศาลาเฉลิมไทย จะกลายเป็นเพียงความทรงจำเท่านั้น
อยากทราบความเห็นนิดนึงเกี่ยวกับการที่เขาจะรื้อถอนอาคารหลังนี้นะฮะ
ค่ะ ก็เหตุผลของพี่ก็ไม่มีอะค่ะนอกจากว่า ของเก่าก็ไม่อยากให้รื้อแต่ว่าเหตุผลใหม่เขาดีกว่าเราก็ไม่รู้จะว่าไงอะนะคะเราก็ต้องยอมเขา
ถ้ามันเก่ามากแล้วรื้อก็ดีค่ะเพื่อให้บ้านเมืองเราสวยงาม
ผมก็ไม่อยากให้ถอน ไม่อยากให้รื้ออยากให้อยู่อย่างเก่าเลย ยังเป็นประวัติมั่งอะไรมั่ง
ก็เสียดายนะคะ ว่ามันมันเป็นของเก่าแก่ตั้งนานมาแล้วก็อยากให้มันยังอยู่อยู่
ก็เสียดายมันแหละ
เสียดาย
แต่ว่าความจะความจำเป็นอย่างอื่นมันมีเราก็ เราก็ต้องยอมรับวันนี้นะครับ
ควรจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์นะครับสำหรับใจชนชั้นหลังหลังลูกหลานคุณเนี่ยนะจะได้เห็นวันนี้อ๋อนี่เฉลิมไทย
ก็อยากถามความรู้สึกนิดนึงที่พอได้ทราบข่าวว่าจะมีการรื้ออาคารศาลาเฉลิมไทยหลังนี้ครับ
ก็ด้วยด้วยความรู้สึกอะ ผมผมทัน ยุคก่อนแล้วก็ ทันยุคใหม่ ในความรู้สึกของผมก็เมื่อรู้ว่าจะรื้อเนี่ยก็ใจหายเป็นธรรมดาใช่ไหมฮะ เพราะว่า เฉลิมไทยเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่กำเนิดศิลปินมากมายแล้วก็เป็นละครเวทีที่ดีเป็นโรงหนังที่ดีแล้วก็ทุกคน จำภาพติดตาอยู่ตลอดเวลาว่ามาราชดำเนิน ต้องรู้จักเฉลิมไทย เมื่อถูกรื้อไปเนี่ยก็ใจหายเป็นธรรมดาตอนนี้ผมเป็นเด็กนะไม่ทราบว่าความมุ่งหมายของผู้ใหญ่เขารื้อไปเนี่ยจะทำได้ดีกว่าที่เป็นเฉลิมไทยหรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกจริงๆก็มีความรู้สึกเสียดายไม่อยากจะให้รื้อ
เราอยากจะทราบถึงว่าการที่คุณคุณอาเปียกมารับบทเป็นพระเจ้าเสือใช่ไหมฮะมีความรู้สึกไงกับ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 บทนี้ที่ได้รับฮะ
แรกๆผมก็หนักใจฮะแต่ว่าได้ จากเสด็จองค์ชายใหญ่ นะฮะที่รับสั่งเป็นส่วนตัว ในในในหัวใจของเรื่อง ได้ คุณกันซีนาคประภาซึ่งเป็นผู้กำกับที่ใส่ใจ แล้วได้คู่เล่น อย่างสรัญยูอย่างนาตยาอย่าง อาพงษ์สมพงษ์พงษ์มิตรเนี่ย ทุกคน เล่นเข้าขากันไอ้ความลำบากใจแต่แรกผมก็ค่อยๆหายไป
เสียดายฮะรู้สึกมีความเสียดายที่ว่ามันเป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยผมยังเป็นนักเรียนสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แปดสิบสาม เนี่ยเขาสร้างกันมาเนี่ยนะ มันมันมีทั้งดีและไม่มันไม่ดีหรือดีอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจว่าอย่างงี้มันห้าสิบห้าสิบอะ หนึ่งตรงนี้จะเป็นที่ประทับของในหลวงเป็นที่รับแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็ จะเห็นโลหะปราสาทแล้วอันนี้คือสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดคือมันมีหนังสือเป็นหลักฐาน บ่งว่าผมเป็นคนสุดท้ายที่เล่นละครเรื่องนี้บนเวทีเฉลิมไทยเป็นครั้งสุดท้าย แต่ที่อื่นผมยังเล่นอยู่นะหมายว่าครั้งสุดท้ายที่นี่เท่านั้น ครับเฉพาะที่นี่เฉลิมไทยเท่านั้น แล้วจะไปทุบโรงไหนอีกผมก็จะไป ล่อนไปทุบกับเขาด้วยหมายถึงเขาเชิญไปทุบนะจะไป
มีความรู้สึกเสียดายกับโรงหนังนี้มากนะฮะเพราะว่า ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นที่ที่ บรรดาเหล่าศิลปินรุ่นรุ่น รุ่นพ่อรุ่นพี่แล้วเนี่ยนะฮะได้ใช้เป็นสถานที่ที่ว่า ก่อสร้างชื่อเสียงขึ้นมาก็สถานที่นี้ฮะ
ตอนแรกๆเลยก็คิดว่าเป็นของธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะว่า เมื่อมีเหมือนคนเราอะไรเงี้ยถึงวาระหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเงี้ยซึ่งสิ่งของบางอย่างเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่พอมาเล่นที่นี่แล้วแบบว่ามาได้แสดงบนเวทีซึ่ง หลายๆรุ่นต้องโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่แล้วที่เขาเล่นมาแล้วเนี่ย เราก็ไม่ค่อยรู้สึกแต่พอตัวเองขึ้นมาถึงแล้วมีความรู้สึก มันก็อยากให้รื้อเท่าไหร่
โถก็รู้สึกเสียดายอะติแต่จะทำยังไงอะ อะไรต่ออะไรทุกอย่างถึงเวลามันก็ต้องเป็นไปทั้งนั้นอะ อืมจะไปนั่นนี่อะไรได้ล่ะสุดแล้วแต่ที่เราก็เป็น อะไรอะเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เคยเล่นที่นี่มามันก็มีความเสียดายอะ แต่ว่าเขาก็ไปทำดีนี่เขาก็ไม่ไปทำเสียหายอะไรอะใช่ไหม